ต้องยาวนี่เอวเอวนี่
ยาวหน่อยยาวหน่อยยาวหน่อยยาวอีกหน่อย
ใช่ใช่ใช่
หางหางมันจะได้คล้ายๆหัวเสืออย่างเงี้ยเป็นหางเสือ
สั้นไปเอว แล้วแต่จะ
ไม่ต้องไม่ต้องยาว
มันไม่ได้ถึงขั้นตอนเลย อันนี้สอบขึ้นมา
นี่คือกิจกรรมการสานปลาตะเพียนนะครับ จากใบเตยนะครับพี่อมพรชื่นจิตก็มาสอนให้น้องๆนะครับ วันนี้คณะมาเป็นครอบครัวนะครับ
หน้าไปเรือ
ดึงทุกอันที่มันตึงเข้าไป
ได้ค่ะ
ได้ทำลูกไหนเป็นหนูทำเลยลูกเนี่ยดอกกุหลาบเนี่ยของเมื่อวานเก่งๆนั่นน่ะ
แบบชาวบ้านชาวบ้าน ถ้าเราไปพักโรงแรมมันก็เข้าไปก็จบ
อุ้ยทำเองเหรอ
ตัด
เองตัดเองเลยเหรอ ต้องเอาเหรียญใส่เข้าไปในปลาตะเพียน
นี่ค่ะลองดูแล้วก็มีนวดเท้ามีล่องเรือ พวกมันล่องเรือพวกมันกระโดดน้ำ
พับดาวเป็นไหมพับดาวอ่ะพับดาวแทนลูก
เอาไปเก็บ
โอเค ถือไว้ ไว้ในกระบะ
เอาไม่เก็บไว้ของหนูเองแล้วกลับบ้าน
I used to do it before but cannot
อยากได้ดอกกุหลาบต้องถามคุณป้า
อ๋อได้ค่ะ
มาเดี๋ยวคุณป้าทำดอกกุหลาบ ตัดได้เลยลูกตัด
ถ้าใบเตยปลูกยากไหม
ไม่ยากค่ะก็ปลูกไว้ที่แพ เมื่อวานนี้อาจจะล่องเรือไปเห็นใช่ไหมคะ
ยังยังเดี๋ยวไปวันนี้ ไปวันนี้ใช่ เดี๋ยวกินข้าวล่องเรือผ่านไป
ปลูกไว้กับไม้ดำอะค่ะ
ตบว่าทำดาวไหมล่ะ
ที่ต้องวนวนอย่างนี้นะคะ
ง่ายกว่าเยอะ
เนี่ยค่ะช่องสองช่อง แล้วก็เอาอีกอันนึงใส่เข้าไป
มั่วดิ
นะคะ
ทำดาวง่ายๆ
ก็ต้องแช่ไว้ก่อนต้องมีรากหน่อยอ่ะ อันนี้ก็ต้องไปให้เขามี
แช่น้ำให้มันขึ้นรากก่อนไปตัก
อันนี้เตยหอมหรือเตยธรรมดา
อันนี้เตยหอม
ใช่ที่บ้าน
ที่เอามาทำชาได้นะจ๊ะน้ำมัน
บ้านเราก็ปลูก
นี่ดีกว่า พี่พรสอนให้น้องทำขนาดนี้ดีกว่า แน่แน่จริงตรงนี้ <laughs> นี่อันเนี้ย อันเนี้ยปราบเซียน
จิ๋วรุ่นจิ๋ว
อันนี้รุ่นจิ๋วครับ เพราะในในนี้มันจะมีอยู่นะครับ ในนี้มีอยู่
หน้าตาทำตัวเล็กๆนะคะ หนูอยากทำอะไรลูก
ทำเล็กๆก็ยากกว่า
เขียนสิ
นี่เป็นชาข้าวคั่วนะครับ แล้วก็ผสม
อ้าวป้านี่
ข้าวพันกขสี่สาม แล้วก็จะมีเขามีหยิบ
อ่า
เป็นนั่นเลยอะเป็นชิ้นๆเลยครับ ชาส คิส
T T
Tea,
T
yeah, tea tea from uh right
from pandan pandan leaf
right
from this leaf
not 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 here from light
from rice
yeah
ใช่ ข้าว
this leaf
แล้วใบเตยด้วยใบเตยด้วย
ใส่ใบเตย
มีข้าวใบเตยด้วย ผสมกันครับ
Rice and เตย บำรุงประสาท
ครับพูดพูด
ป้าเดี๋ยวช่วยตัดตรงนี้รากให้หน่อยได้ไหม
ได้จ้ะได้
ตัวตัว for neuron
ต้องไปแช่น้ำ ใช่ไหม
ใบเตยที
บ้านหนูปลูกแถวต้นเล็กนิดเดียว
แต่ว่าเราก็เลี้ยงไปนานๆ
ครับนี่ก็เป็นกิจกรรมของชุมชนบ้านแหลมครับ บางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้ก็มาเป็นครอบครัวครับ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบ นี่ อันนี้ที่ศูนย์ชุมชนนะครับ ที่อันนี้ที่บ้านสวนแผ่นดินแม่นะ สวัสดีจ้านก สบายดีนะ วันไหนมาเที่ยวบอกนะครับ เดี๋ยวดูแลให้นก เอาค่ารถ มากับค่ารถกลับพอ เดี๋ยวที่เหลือดูแลให้ นัดมาเลย นี่เลยครับ จ้า สบายดีจ้า ฉันก็สบายดีจ้าคุณนก พาครอบครัวมานะนก นี่ นี่มาทำนี่ ขนมทองพับ เดี๋ยวมาถ้ามาที่นี่นะ เดี๋ยวกินฟรีนอนฟรี นะครับ แต่ถ้ากิจกรรมกิจกรรมก็ต้องจ่ายนะ ให้ชาวบ้านเขาแหละ นอนฟรีเพราะพี่ดูแลเอง กิน ฟรีพี่ดูแลเอง แต่เรื่องกิจกรรมต้องให้ชาวบ้านเขา
เอาเอาใส่มือเลย
แต่ถ้าจะมาต้องนัดล่วงหน้าก่อนนะว่าว่างตอนไหนนะครับ
ป้าไม่ทำเหรอ
เสร็จแล้ว เก่งมาก เดี๋ยวนะคะลูกเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้นะจ๊ะเดี๋ยว
เตา โตไป
หนูก็ผูกผูกผูกเชือกไหมลูก อันนี้ปลาหนูเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้
ตีตกใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวหนูจะผูกให้ใหม่นะ
นี่นี่ตังค์เลย
ทำยังไงต่อ แลตัดแขนตัด
ต้องสองรอบ
ตาจรวดโอ้ขี้เอ็ดไปละหลานอ่ะ
คืออะไรอะหลาน
เออ
อ่าของพ่อเก่งมาก
ใส่มือเลย
พ่อ
ไหนหลานโชว์ผลมือผลงานสองอันหน่อย
พ่อ เอาไปสิ
สอดเข้าไป
น่ารัก
สอดเข้าไปสิครับ
อ๋อที่หน้าไปบ้านพี่พี่น้อยอ่าโอเคโครงการกรุงไทยเนาะ โอเคเลย
หนึ่งร้อยค่ะ สแกนได้ค่ะพี่เนี่ย สแกนได้ค่ะ
ของพี่น้อยไฮไลท์ก็ น้ำเสาวรสป่ะที่อร่อยมาก ครับ พี่ออนพี่พร โอเค thank you ชาครับ
เออ
ไม่เป็นไรเขาถือแล้ว
ถือโชว์ให้อาหน่อยขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอโทษครับครับครับ ครับ
I know I I did that and then did I สั่งหรอกค่ะสักแล้วทำไม สักแต่ขี้ Yeah, but I open.
นี่ครับอันนี้ก็อันนี้ก็เมื่อกี้จำหน่ายไปได้แล้วนะชาข้าวคั่วนะครับ ชาข้าวคั่วนี่เมื่อกี้จำหน่ายไปแล้วนะนกหนึ่งชิ้นหนึ่งห่อ อันนี้เป็นครอบครัวของ ชาวจีนคนไทยพาครอบครัวของคนจีนมาด้วยกันอ่าก็มาอุดหนุนวันนี้มากันยี่สิบเอ็ดท่านนะ ทำกิจกรรมกันเดี๋ยวมีล่องเรือด้วยนะล่องเรือทานอาหารด้วย นี่ นี่ป้าล้วนป้าล้วน ป้าล้วนสบายดีครับ
นะสบายดีจ้า
เออ นกนกเขาดูอยู่นกกรุงไทยอ่ะที่เคยทำมาได้ใช่ใช่
เหรอ จ้า
โอเคนี่ นี่ผลิตภัณฑ์ของป้าล้วนป้าล้วนกันแกก็ยัง ปีนี้ก็จะแปดสิบห้าแล้วเนาะ
นะจ้า
แปดสิบห้าแล้ว
เมื่อไหร่กรุงไทยจะมาอีกละจ้า
อ่าให้นกมาใหม่ใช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 ่
จ้า มาช่วยกันชมมาช่วยกันช็อปช่วยชิมอย่าลืมชุมชนตำบลบ้านแหลมจ้าไผ่ตะพุทธมสเตนะจ้า
เอ๊ะ ใช่ใช่ นะครับ
เออป้านี่พูดเก่งนะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้นะ
ได้เลยครับใช่ไหนเขาบอกชมแล้วชอบเลยอ่ะ
ชมแล้วก็ชอบจองก่อนเที่ยวคนเดียวก็เที่ยวได้จ้า
อ่า
เนี่ยโอ้สโลแกนเป๊ะ
ใช่ใช่เลย อันนี้อย่างอย่างชาข้าวคั่วนั้นก็กรุงไทยมาสนับสนุนให้นะครับที่ว่าเชฟพึกนะครับ เอาธรรมดามีแค่มีแค่ชาใบเตยเขาเชฟพึกเอาข้าวพันธุ์ขอสี่สามที่ปลูกในบ้านเราแหละมาผสมกันพี่ คุณภาพดีมาก อืมหลายคนที่มาเขาก็ถามนะว่าเอ๊ะ ที่นี่กรุงไทยมาช่วยอะไรได้บ้างนะครับก็เราก็แจ้งไป โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะกันนะครับ อ้าวทำไมล่ะร้องทำไมอ่ะ
ดอกกุหลาบให้นะคะลูก
โอ้ยดูคุณยายทำเจลินดูเร็ว
โอเค โอเคนะครับ แค่นี้ก่อนนะทุกคน